สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้มากับประเด็นตู้กลางนะครับความถี่เสียงร้องจะปรับเท่าไหร่ดีนะครับที่จะให้นักร้องหรือคนร้องคนพูดถูกใจนะครับมาดูปัจจัยของเกี่ยวข้อง กับเสียงกลางนะครับ ตู้เสียงกลางแหลมเนี่ยก็ประกอบด้วยลำโพงนะครับลำโพงเสียงกลางนะครับแล้วก็ลำโพงเสียงแหลมใน ลำโพงในปัจจุบันก็จะมีย่าน ลำโพงที่ให้ mid low ที่กำลังดีแล้วก็ลำโพงที่ให้เสียงกลางชัดเจนนะครับย่าน mid low นะครับดอกลำโพงตัวนี้ส่วนมากจะใช้วอยขนาดใหญ่ขึ้นนะครับตั้งแต่ประมาณสามนิ้วนะครับหรือว่า สองจุดห้า นิ้วนะครับตั้งแต่ห้าสิบ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ดอย่างนี้นะครับ ส่วนย่านที่เป็น high จริงก็สี่สิบห้า ห้าสิบอย่างนี้นะครับอันนี้คือขนาดไว้ของดอกลำโพงที่นิยมใช้กันที่ สี่สิบห้า ห้าสิบจริงๆแล้วความถี่เขาก็ตั้งแต่ห้าสิบ ห้าสิบเฮิร์ตซ์แต่ทำไมมันออก mid low น้อยเพราะว่ากำลังขับแล้วก็ กำลังขับแล้วไว้คอยเขาน้อยเล็กนะครับถ้าไปเปิดมากๆความถี่ต่ำเนี่ยความร้อนมันจะสูงขึ้น ดอกอาจจะไหม้แล้วก็ขาดง่ายฉะนั้นเราต้องเลือกใช้ดอกที่เหมาะสมนะครับ อันนี้เป็นตารางตารางหนึ่งของทางค่ายดีๆนะครับ ดี ดี Shop นะครับเข้ามาแบ่งความถี่ให้เราเห็นตั้งแต่ mid low เนี่ยตั้งแต่สองร้อยนะครับสองร้อยถึงห้าร้อย จากห้าร้อยถึง สองพันเนี่ยจะเป็นเสียงกลาง เสียงกลางที่สำหรับพูดนะครับ ต่อจากนั้น สองพัน ถึง สี่พันเนี่ยจะเป็นออกกลางแหลมนะครับออกกลางแหลม สามช่องนะครับสามช่องนี้จะสัมพันธ์กันนะครับถ้าเกิดเสียงมันแสบหูเราต้องปรับ mid low ให้เยอะขึ้นนะครับ ปรับ mid low ให้เยอะขึ้น ย่านความถี่ เขาได้แจกแจงรายละเอียดไว้นะครับตั้งแต่สองร้อย ห้าสิบ นะครับถึงห้าร้อยนี่เป็น mid low นะครับ ก็จะมีทั้ง เสียงดนตรีเสียงร้องแต่เราก็ วันนี้เราจะพูดใน ในเรื่องของเสียงร้องมากกว่านะครับเสียงกลางเสียงพูดที่มันจะมาเพิ่มมันจะเพิ่ม mid low ให้เสียงที่มันพุ่งออกไปได้ไกลขึ้น นั่นก็คือจะมีย่านความถี่เสียงกลางตั้งแต่ห้าร้อยถึง สองพัน นะครับ เป็นย่านความถี่ที่เหมาะสมในการพูดในการร้องแต่ต้องระวังนะครับถ้าเกิดเสียงมันออกปองๆเราต้องเพิ่ม mid low นะครับเราต้องเพิ่ม mid low หรือถ้าเสียงมันตื้อๆเราก็ต้องเพิ่ม mid high ใช่ไหมครับ อ่านี่ mid high เนี่ยตั้งแต่ช่วง สองพัน ถึง สี่พัน ตัวนี้จะเพิ่มให้เสียงมันอ่ามันพุ่งไกลนะครับ เราจะสังเกตเห็นถ้าดอกแหลมขาด ถ้าดอกแหลมขาดในตู้กลางเนี่ย เสียงมันจะอยู่แค่ข้างหน้า ฟังไม่รู้เรื่องอู้นะครับอันนี้คือมันไม่มีเสียง มันไม่มีเสียงไฮออกมานะครับ ฉะนั้นดอกที่ มันคุม คลุมนะครับ นั่นก็คือดอกดอกกลางในส่วนมากมันจะคุมตั้งแต่หกสิบถึง หกพัน นะครับ แต่ที่นี้มันก็อยู่ที่คุณภาพของดอกนะครับอันนี้เป็นเอ่อ เป็นกราฟิกจากทาง Hippo Audio นะครับผมเอามา สามร้อยห้าสิบถึงหกร้อยนะครับเป็นย่านกลางๆที่เราจะต้องปรับ อี คิว นะครับการคัด อี คิว เนี่ยต้องคัดลงนะครับอย่าดันขึ้นนะครับถ้าดันขึ้นเนี่ยนอกจากจะทำให้เสียงมันแสบมันจัดจ้านเกินไปเนี่ยมันทำให้ ไม่เพราะนะครับเราต้องดึงลงอย่างเดียวนะครับพยายามดึงลงนะครับ ทีนี้มาดูความถี่เสียงร้องนะครับเสียงร้องตัวไหนที่นักร้องถูกใจนะครับผู้ชายก็ตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงแปดร้อยผู้หญิงก็ตั้งแต่สองร้อยห้าสิบถึง หนึ่งเค หนึ่งพัน นะครับเพราะว่า เสียงผู้หญิงเขาสูงกว่า นะครับเสียงผู้ชายเนี่ยมันจะออกในแนวโทนทุ้มนะครับทุ้มนุ่มนะครับ การปรับนะครับจุดเหมาะสมจุดสำคัญที่สุดก็คือการปรับ การปรับที่หน้าเครื่องนะครับ การปรับที่หน้างานนะครับสำคัญมากนะครับนักร้องคนที่ขึ้นร้องแต่ละคน เสียงไม่เหมือนกันนะครับบางคนเสียงแหลมบางคนเสียงใหญ่ นะครับ โดยเฉพาะงานเวทีนะครับต้องปรับให้ได้แล้วก็ preset ให้ได้นักร้องเขาถึงมาอา อาจจะต้องมีการทำ sound นะครับร้องเพลงสองเพลง นะครับเพื่อที่จะ save เสียง save ค่า ที่นักร้องคนนั้น มันจะง่ายถ้าเป็น mix ดิจิตอลนะครับถ้าเป็น mix ดิจิตอลแต่ถ้าเป็นอนาล็อกแล้วก็ อาจจะไม่ได้ไปปรับ อี คิว นะครับอาจจะไป อี คิว เฉพาะที่ ที่ที่มิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ตัวสุดท้ายนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม